t h e ิแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่จะทำให้คุณสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้อย่างไร้ขีดจำกัดผ่านหลายช่องทางดังนี้ DSupport สร้างรายได้จากการแชร์ลิงก์และรับรายได้แบบอัตโนมัติง่ายๆในคอนเซ็ปต์แชร์ปุ๊บชอปปั๊บรับโบนัส ดีคอมเมิร์ซสร้างรายได้จากการขายสินค้าในแพลตฟอร์มซึ่งสร้างกำไรสูงสุดถึง100%ของราคาสินค้าโดยมีหลักสูตรการสอนการขายสินค้าซึ่งสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีทั้งแบบเรียนในห้องและเรียนผ่านออนไลน์และเรายังมีระบบรีดรอปชิปเพียงแค่คุณดูวกับลูกค้าส่วนการแพ็คการจัดส่งที่เหลือแพลตฟอร์มจะจัดการให้ทั้งหมดแต่ สามารถทำกำไรได้อย่างไร้ขีดจำกัดดีโซเชียลคอมเมอร์หากคุณเป็นเจ้าของโปรดักต์คุณสามารถนำสินค้าของคุณมาสร้างแบรนด์และสามารถขายสินค้าแบรนด์ดังๆจากทั่วทุกมุมโลกด้วยการแชร์ลิงก์สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ได้และสามารถขายผ่านระบบ d r อ p ช h i ของแพลตฟอร์มได้อีกด้วยดีคอมมูนิตี้คือตลาดออนไลน์เสรี ดีมาเก็ตเพลสเป็นฟิวเจอร์สุดล้ำที่จะเกิดใน t n w แ l i n g U Platform